อ้อมอยู่ในหลอกนะ
แม่นเบิดเลยครับนี่ ครับนี่ครับนี่ครับเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ครับ ดอกงามๆครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เขามารับชมช่องจารย์หลอดพาลุยครับผมมื้อนี้จารย์หลอดพาลุยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเก็บเห็ดเผาะครับผมมื้อนี้ ถาบ่าววันอยู่ครับถาบ่าววันมาจังออกไปกันเลยครับ ขึ้นภูเก็บเห็ดเผาะครับผม ว่าสิได้หน่อยได้หลายก็ลองติดตามรับชมเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเลย ตามรับชมเบิ่งครับ อาจสิโชคสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ครับผมถาบ่าววันก่อนครับผม บ่าววันเพิ่นสิเข้ามาสู่ครับผม ครับบ่าววันมาแล้วครับ สวัสดีครับบ่าววัน ครับผม ครับพ้อกันอยู่ไม้ครับอยู่ภูแหละครับผม รอชมมึงครับบ่าววันเพิ่นมาครับผม ครับพ้อกันอยู่ภูครับผมหอดมองหอดบอนแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม ครึมๆครับผมฝนตกเมื่อคืนนี่เป็นตะฟูดีครับ เห็ดเผาะก็ได้ครับ มาวันครับ นางฝ่าครับ
ยังบ่เห็นจักดอกครับพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ทันในหอนหมองครับผม ขึ้นไปอีกครับ ยังได้แก่ล่อลุ่นล่อชมกันครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม ครึมๆฝนตกคืนนี้ครับ เป็นตะมานอยู่ดอกครับผม พ่อแม่พี่น้องเลย ครับยังได้แก่ล่อลุ่นล่อชมกันครับ ปลาเพกกันนะนะพ่อแม่พี่น้อง นะครับ หมูแหลกแหกมันครับผม นี่ครับ นี่ครับหนูครับ หมูแหลกแหกมันครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ครับ ที่ดอกนะมันมันครับผม คอยหลุดคอยเคลียร์กันไปครับผม ดอกให้หน่อยก็มี ครับ กำลังออก ก็มีครับ อ่ามันมันครับผม คอยหลุนคอยเคลียร์กันไปครับ ฝนก็เริ่มลิ่นๆครับผมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็กำลังฝ่อครับ โอ้ นี่ครับงูนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับโอ้ย ขาวหุงเลยครับ ครับ ฝนตกใส่ฟูเป็นฟูเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม นี่ครับ มีผุนดอกหนึ่งครับผม อีกหมู่หนึ่งครับอยู่นี่ ครับ ไปเก็บไปครับ ฝนก็จะตก ตกดินแล้วฝนก็ได้ อ้าวบุ่งเขามาจับแขนตาเนี่ยโอ้ย บุ่งคุ้นครับ ครับกำลังก่อครับผมพ่อพี่น้อง แม่นเท่ากับมาครับ มากับบ่าววัน มากับลูกชายเจ้าพ่อใหญ่ซอจอยกินเกี่ยงครับผมได้ยินแต่เสียง ตอบอยู่ว่าถ้าลูกชายเจ้าอยู่ว่า นี่ครับโอ้ยครับ ผู้อามอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพ่อพ่อใหญ่ซอจอยกินเกลี้ยงละหมานครับนี่ครับ เพิ่นอยู่ครับเพิ่นอยู่เทิงครับพ่อใหญ่ซอจอยกินเกลี้ยงเพิ่นมาก่อนครับ กับยายครับ นะครับ เก็บครับ เก็บครับเก็บกำลังพอ
มาบ่มาห้าม
ครับ บ่บ่ได้มา
เออเราผมมาต้องมาอ๋อ
ครับ เก็บเอาตูฟูครับ เป็นไงพ่อใหญ่ซอจอยกินเกลี้ยง เบิ่งนะครับเบิ่งเนี่ย
สวัสดีครับ สนใจกินเกียง สวัสดีครับ ได้พ่อแกงอยู่ครับ
ได้หลายอีหลีครับผม โลสองโลแล้วครับโอ้ย คักอีหลีพ่อใหญ่นี่ สุดยอดเลยครับ ครับ
เนี่ยพอเลยเก็บพร้อมเลย
เก็บพร้อม
เออครับเลย
โอ้ยพอดีละได้หมู่ละได้
ใกล้อยู่ขึ้นมาผีอยู่
แม่น
อยู่ว่าไปควงเลยเนาะว่ากันหลอดตัว
ครับลุ้นกันไปครับผมพ่อแม่พี่น้อง ปี๊บครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ โอ้ของแท้แล้วครับนี่โอ้ย แต่สะอ่อนครับครับนี่ โอ้ยครับนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขาวจานพานเลยครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ โอ้ยสุดยอดเลยครับ พี่ครับอยู่ทั้งเครื่องนี่ก็มีครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับนี่ โอ้ยครับนี่ แมนเบิดเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขาวจานพานเลยครับ โอ้ยครับ นี่ครับโอ้ย แต่สะอวนครับ โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ ปวดอะไรครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆยางยังไงภูเขามาเพาะพ่อแม่พี่น้อง ครับจะสะอวนครับ โอ้ย นี่ครับ เก็บครับเก็บ ครับ ครับ จานผ่านเลยครับ นี่ครับโอ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ครับเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ครับนี่แต่ดอกแงงามๆครับ โอ้โหครับ ครับ ครับ แม่นเบิดครับพี่ โอ้ยครับ หมูเดียวเกือบเกือบครึ่งตาครับผมพ่อแม่พี่น้อง โหดอะไรครับผม ครับ รุ่นหมูใหม่ครับผม มาเพิ่มพลังกันครับพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้ากันครับเพิ่มพลังยังลุยต่อครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
น่ากินมีแต่แนวแซ่บๆครับผม
นั่น
หนึ่งปลา
มึงอย่าเผานี้มึงอย่าเผานี้
มาครับมากิน
ปิ้ง
ปีกปลา
ข้าวปลา
ปลา
แห้ง จอดไข่
กินข้าวแล้วไปต่อเด้อพี่น้องเอ้ย
พอ
บ่ทันได้ขึ้นเมื่อได้นี่
กำลังได้พุละโลครับผม ครับ
โอ้ บ่หยานเลยเว้ย
มาคือเก่า
ครับของยายโอ้ยายนี่แห่งได้สองโลแล้วเนี่ยข้าวเดียวครับ เพิ่นมาก่อนคือว่าแล้วครับ พ่อใหญ่ซอจอยกินเกียง กับยายเพิ่นมาก่อนครับ ผมมาหลังกับบ่าววัน ครับกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่มพลังแล้วลุยต่อครับ
ยุ่งกันหลายหลายพี่น้องเลย
<laughs> ยุ่งกันไร
เนื้อใส่กรอบ
ทั้งนั้นนั่งกินข้าวทั้งนี้เอาเห็ด เอาเห็ดถาครับผมโอ้ย นั่งเฝ้าเห็ดเนาะ
ว่านั่งเฝ้าเฮ็ดตัวนี่
นี่ครับ
ไปเบิ่งไว้อยู่
<laughs> นี่ครับ งานเบิดเลยครับโอ้
อย่างนั้นฝันหลักเฮ็ดกัน
<laughs> นั่งเฝ้าเห็ดเนาะนี่ครับโอ้
เยอะตรงนั้น
หกเจ็ดดอกครับผม นี่
แม่นบ่
ครับ
นี่
งานดี
นี่
น่ะอร่อยนะดอกนั่งน่ะ
ใจดอก
อ่ะ
ทั้งหลังข่อยนี่ในดากนี่เห็นอยู่วะ
เป่าไว้อยู่นะ อะไรเห็นบ่นะ
นี่ครับโอ้เมียอะไร เมียนเบิดครับ
นั่งเฝ้าเฮ็ดพี่น้องเลย
ออกไปทั่วเบิดตัวนี่
พอแม่มากินข้าวแล้วสิเก็บบ่
เอา
แจกอยู่บน
<laughs> ปัญหาสะแถบสิบ่เห็นคือว่าแหล้ว
ยังไกลไม่จับ
ครับผมหลังจากกินข้าวแล้วครับ มาเพาะครับเก็บมาเรื่อยๆครับผม หมูใหญ่ครับ หมูละสี่ห้าดอกครับผมพ่อแม่พี่น้อง พอได้เก็บไปเรื่อยๆครับผม ตามป่าเผือกตามนี่ครับ ครับ ตื่มกันไปครับผม หมูเล็กหมูหน่อย เก็บไปเรื่อยๆครับผม ตื่มกันไป เจออีกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง ครับ หมูมันใหญ่ครับอ่าพอได้เก็บครับผม ครับ สี่ห้าดอก นี่ครับ
ว่างเกลือเลยเฮ็ด ไปตาผมอยู่
พอได้เก็บไปครับผม
มันเป็นมันเลย
ครับ ดอกงามๆครับ ครับกำลังสีได้เครื่องตาครับผมพ่อแม่พี่น้อง
มามันกี่โมงตะวัน
ลุ้นลุ้นกันไปเรื่อยครับผม
จานเลย
ไปยังซอยจอยเกียงแห้งได้หลายเพิ่นนะ <laughs> มึงไม่ครับโอ้เกือบเต็มตาเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ
มาหลีพ่อใหญ่นี่ โอ้ เกือบเต็มตาแล้วพ่อใหญ่ซอยจอยกินเกียง นะครับลุ้นกันต่อไปครับผม
พี่น้องเก็บเห็ด
โอ้ยครับปลาวันพอครับ นี่ครับ
ขาวพลานอยู่
โอ้ยยาง เพื่อสิพ่อกัน
แม่นเบิดพี่น้องพี่
เพื่อสิพ่อกัน
มีแต่หน่วยงาม
กับบาวันโอ้ยมาเหลียวอยู่นี่ผู้เดียวครับ นี่ครับโอ้ยครับ
คุณพี่น้อง
ผมครับไอ้ฝ่าอยู่ทึ่งๆครับ
ล่ามาทั้งลมพี่
โอ้ยครับ นี่ครับโอ้แมนเบิดเลยครับนี่พ่อแม่พี่น้องครับโอ้ยครับ นี่ครับ โอ้หมูใหญ่ดีหมูนี่
งามงามงาม
โอ้ย ขากะลีนี่ครับ
ดอกขาวๆงามงามใหญ่ๆซะนี่
รายการไว้ มาวันก็ได้หลายเติบครับ ไหลลงมาจากเนาะ <laughs> จากสีไหลลงไหลขึ้นครับ
พี่พี่น้องพี่
นี่ครับโอ้นี่ครับ
ยกขึ้นมาพี่พี่
โอ้นี่ครับทำไมพี่น้อง
นี่
นี่ครับ มวนครับเก็บเพชรมือนี้ครับผม
แต่ดอกงามๆ
สุดยอดเลย
พี่พี่น้องครับพี่ละมี่ครับ
นี่ครับ โอ้โห
เปิดห้าว
กัน ขาวๆแม่นเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดอกอ่อน
ขอเก็บคือกันก็เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่านบ่ทันเพิ่น
ๆนี่นี่พี่น้องนี่
ย่านบ่ ย่านบ่ทันบาววันครับเบิ่งนะครับโอ้ยบาววันนี่ แม่นแม่นเบิดครับนะ
นี่แต่ดอกอ่อนๆงามๆ
อ๋อ อีกการแล้วครับเดี๋ยวนี้ ลุ้นกันไป เรื่อยๆครับผมพ่อแม่พี่น้อง หากระตาก่อนโอ้กระตาก็จักอยู่ไสเนาะบาดนี้ โอ้ผมครับอยู่ผมครับผม ครับผมในมือนี้ก็พากันในหลายเติบครับผม มาวันก็ได้หลายครับ ครับ ประมาณโล
พอได้แกงอยู่ครับ
ครับไอ้ฟ้าโอ้เกือบเต็มตาครับผมพ่อแม่พี่น้อง
กับเต็มตาน้อย
เครื่องตา
โอ้ยครับ
ไว้เครื่องตามันมันมัน
ประมาณ สองโลแล้วครับนี่ ครับผม
ของจานก็พอได้อยู่
พูน
ผมก็ได้ประมาณสองโลครับ
เครื่องตาใหญ่
ก็ได้อยากได้กินครับผมพ่อแม่พี่น้อ้ง
โอ
ม่วนครับพี่น้องมื้อนี้
ครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับผม ครับผมในมื้อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากไปแล้วครับกับบ่าววันครับนางฟ้าครับผม คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ